ปล่อยไปอีกจังหน่อยเออ
ยานฝาดใส่ก็ได้เนาะมันยังดอก
โอ้ย
มันสิรับได้บ่มันสิดึงดึงมาเลยเนาะ
เอาดึงไว้ก่อนวะหมุดไปด้วย ยังยกขึ้นทั้งนั้นที่ช่วย โอ้ยผมพวกนี้คือผู้ขาเว้ย
<laughs> ของพ่อซ้ำนี่ก็เอิ้นผู้ขาแล้ววะ
เอาตัวบันบันมันไปไหนบัน
มาดันมาเรื่อยๆดิ่งเลยนะ
เอาหัวลงหัวลงปล่อยหัวลง
มันมันสิไปหรือได้บัน
เอาไม่ไม่ไม่พ่อพ่อเอาเด็กมา
น้ำหนักน้ำหนัก
เด็กมาแบกตัวนี้
เดี๋ยวนี่น้ำหนักมายางเดี๋ยว
เอาเด็กมาช่วย
ไปบ่
เออเอาลงพอดับลงมาพอ
มาทางละสองมาไว้กับโป่งโอ้ยเล็กสั่นผู้รู้เว้ยมันสิเข้าไปแบกจังได๋สั่นยังไงเนี่ยเอาใส่ว่า
โอ้ยเฮียเรา
เกียงแค่นี้ก่อน
ไปไปก่อนโหลดแล้วนี่
ไปอย่างไหนส้วมส้วมเอาส้วมกันเอา
เอาเดี๋ยว
เอาดิซะ
มันบ่ได้
เอารถออกวะ
เนาะว่าเอารถออก
รถออกนี่ด้วนแท้แล้ว
ปั๊ม
มาเบิ่งทีมงาน
เรื่องของเหงามันพุดก่อน
ยาวปวดแนวบัน
สองทบนะสองทบ เว้นกูน้อยนึงอะไรหรอก เออเอาซับ ทุ่มขาไว้นี่เสียบเลย ไม่รู้แล้วมึงมาดิเสียบต้องชุดก่อนชุดก่อนแล้ว
ชุดอ่ะ
ชุดแล้วเว้ย
รถดอกบัน
เอาไหม
เดี๋ยว
เอาไหมมัดไหมลงไหม กูตูดเบิ้ง
ได้ได้ได้
ลงแล้วเสีย
ได้ได้ได้
ลงลงลงหัวหน้าเองลง
ปล่อยวะ
หวยลูกยังยางกันดิ
เอาเดี๋ยวเอาลงเลย
คือเอายางออกเลย
ลงลงหมดรอบด้วย
เอายางไปย่างออกเลยด้วย
ไอ้เดียวไอ้เดียว
ปล่อยยางไป พอผิดเขาเนาะ มันคือลงคนผิด
ปล่อยมัน
เรียบร้อยแล้วจ้าน้ำตก ตัวสีลงไหลนี่โอ้ยอยากเย็นแสนกินเลยพี่น้อง น้ำตกมีมะพร้าวด้วย มีกบตัวใหญ่ใหญ่ มีกบ มะพร้าวน้ำหอม จากอัมพวา